รื้อออกหมดแล้ว มันมาปกคลุมอีกไม่ได้แล้ว พระอรหันต์ไม่ <coughs> พระอรหันต์ไม่กลับมา อ๋อ เสียงไม่มีแล้ว <coughs> ไม่กลับมาเวียนว่ายแต่เกิดอยู่ในวัฏสงสารไม่เสื่อม เราฟังแต่ว่าคน ที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา แล้วบรรลุธรรมด้วย นะ ว่าตัวเองบรรลุธรรมเรียบร้อยจนถึงเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุด เป็นพระแล้ว มาบวชแล้วอยู่ในพุทธศาสนาอย่างพวกเรา เมื่อสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดแล้ว จะสึกออกไป จะสึกออกไปเป็นฆราวาส ญาติโยม ไม่เคยมี ฟังแต่ว่า มีคน ถามว่า เมื่อฆราวาสบรรลุธรรมเรียบร้อย ท่านจะตายภายในเจ็ดวัน เขากราบเรียนถามพ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านตอบว่าไงรู้ไหมอ่ะ ใครจำได้ไหม คำตอบของพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าไง ท่านบอกว่าพระอรหันต์ท่านไม่โง่ขนาดนั้นหรอก ไม่มีใครจะฉลาดเท่าพระอรหันต์ นั่น เห็นไหมนะ คำตอบนี่สุดยอดไหม คำตอบออกมาแบบเนี้ยสุดยอดไหม ไอ้พันบรรลุธรรมเรียบร้อยแล้วก็ มันเหนือพระธรรมดานี่มันเหนือไปแล้ว คฤหัสถ์ หรือฆราวาสญาติโยมเนี่ยพอบรรลุธรรมมันก็เหนือไปแล้ว มันจะให้ ชีวิตร่างกายเจ้าของมาเป็นฆราวาสเหรอ ไม่ใช่ เพิ่นก็ เอาให้เต็มภูมิเพราะมันเลยมันเหนือทุกอย่างแล้ว ไอ้ผู้ที่เหนือไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ เออ มันเหนือจากพระธรรมดาแล้ว มันเหนือจากพระธรรมดาแล้วมันเหนือจากฆราวาสญาติโยม เพราะจะให้ สึกออกมาแล้วก็มาอยู่เป็นฆราวาส ไม่มี ยันได้เลยอันนี้ไม่มี พวกเราก็เหมือนกัน ไม่มี นั่นแหละคำตอบของพ่อแม่ครูอาจารย์ชัดเจนขนาดไหนพระอรหันต์ท่านไม่โง่ขนาดนั้นหรอก ไม่โง่กับ คำว่าปล่อย เจ็ดวันน่ะถ้าไม่บวช ตายน่ะ นั่นเห็นไหมท่านไม่ได้โง่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ พระอรหันต์โง่ไม่มี เออสำเร็จแล้วกูจะสึกออกมากูเป็นพระกูจะสึกออกมา ไม่ยิ่งผิดหนักเข้าไปเลย ไม่มี ไม่เคยมี เห็นไหมพระยสะพระยสกุลบุตร ท่านมีปราสาทสามหลัง เหมือนกันเลย เหมือนกับ เจ้าชาย พระพุทธเจ้าของเราตอนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พระยสากุลบุตร ร่ำรวยพ่อแม่รักมาก เห็นไหม เมื่อท่าน มีสาวมีเอา พวก นางรำนางฟ้อนที่มายั่วยวนให้ เพลิดเพลินอยู่ในความสุขประเภทนี้ เขาเต้นรำเขาระบำรำฟ้อนมันเหนื่อย คราวนี้พระยสากุลบุตรกูก็เบื่อเหมือนกันกูก็นอนกัน นอนคนนี้เออ พอนอนมันไม่หลับคนนี้นะแล้วพวกนี้เห็นเห็นเพื่อนนอนเห็นพระยสากุลบุตรเพื่อนนอน แล้ว ไม่มีใครดูแล้วแหละเจ้านายนอนแล้วเราก็นอนเหมือนกัน นั่นแหละ พระยสากุลบุตรถึงเห็นทั้งอ้าปากทั้งเปลือยกายทั้งโกนคอแขกแขกสารพัดอย่างผ้าถุงผ้าถึง โอ้โหตื่นมองมากูตายแล้วก็เนี่ยหนี เห็นไหม โอ้ที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่เดือดร้อนหนอที่นี่โอ้ไม่สงบมีแต่ไฟไปแล้วก็เนี่ยที่นี่วุ่นวายที่นี่เดือดร้อนไปเรื่อยไปนั่นไปทางพระพุทธองค์อยู่สิเขาเนี่ย พระพุทธองค์อยู่ว่าที่พระองค์ เสด็จจงกรมอยู่ไงพระองค์เสด็จจงกรมอยู่ได้ยินเสียงพระยสากุลบุตรบอกว่าที่นี่วุ่นวายที่นี่เดือดร้อนที่นี่ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่เดือดร้อนที่นี่สงบ ไปแล้วคนนี้นะนั่นเห็นไหมเข้าไปแล้วได้ฟังเทศอนุปพิกถา กับอริยสัจสี่บรรลุเป็นพระโสดาบันเลย บรรลุเป็นพระโสดาบันเออไม่นานแล้วคราวนี้พ่อกับแม่พระนางสุชาดากับ สามีตามหาลูกชายคนเดียว มันตามไปพระพุทธเจ้าไม่ให้เห็นกันเนี่ย เพราะว่าพวกเธอฟังธรรมซะก่อน เอาแสดงธรรมอนุวิกถากับอริยสัจสี่แล้ว พ่อกับแม่ก็สำเร็จเออ เป็นพระอริยบุคคลเป็นพระโสดาบันแล้วหลังจากนั้นพ่อเทศให้พ่อกับแม่ฟังเรียบร้อย พระยสากุลบุตร ได้ฟังเพิ่มละแต่แม่พวกพ่อกับแม่เห็นนะได้ฟังธรรมะเพิ่มสำเร็จเป็นพระอรหันต์เลย ท่านถึงได้ บวชให้ เอหิภิกขุอุปสัมปทาท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวดีแล้ว เห็นไหมล่ะ นั่นแหละ มันเห็นแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายมันเห็นแต่ความทุกข์ ท่านสำเร็จก่อนที่ท่านยังไม่ได้บวชเห็นไหม พระยศกุลบุตรน่ะท่านยังไม่ได้บวชให้เป็นฆราวาสหลังจากนั้นก็เพิ่มขึ้นมาทันทีขอบวชทันทีเลยเห็นไหม ท่านไม่ได้ฆ่าตัวไม่ได้ตายนะนะ คือมัน ไม่มีใครจะฉลาดเท่า พระอรหันต์แหละ ท่านก็บวชในพระพุทธศาสนาขอบวช นั่นเห็นไหมนะไม่ได้กลับขึ้นมาสู่ กองเงินกองทองมหาเศรษฐียิ่งใหญ่ไม่มีเลย นั่นแน่ เราฟังแล้วมันเป็นปัญญาพวกเราหมดเลยเราไม่ใช่ฟังเฉยๆนะ อ่าไม่มันเป็นปัญญาของพวกเราหมดแล้วไม่ได้ฟังเฉยๆเราต้องลงตรงนี้ทุกคนเลย อ่าปัญญามีงัดออกมา นั่นแหละเราจึงได้ฟังนะมันเหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้ยินใครต่อใครบอกว่าบวชเป็นพระแล้ว แล้วเราสึกออกมาเพื่อจะอยู่ได้มาสอนญาติโยมอยู่ใกล้ชิดติดพันกับญาติโยมว่างั้นนั่นเห็นไหม มันผิดทั้งนั้น เราได้ยินได้ฟังแล้วมาสลดสังเวชนะ อ่ะเราให้ฟังแค่นี้แหละนิดเดียวพอลูก โอ้สามทุ่มกว่าแล้วเหรอ